ผ่าดวงชะตาลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เอาละครับ ชาวราศีมังกรเดือนนี้ดวงดาวโคจรสลับสับเปลี่ยนกันวุ่นวาย และส่งผลเนื้อเนื้อเน้นเน้นต่อชาวมังกรอย่างมากครับ เอาดาวดวงแรกก่อน ดาวการงาน ของชาวลัคนาราศีมังกรครับ สองกรกฎาคมเปิดมา ดาวการงานคือดาวศุกร์ โคจรเดินหน้าเข้าสู่เรือนปุตตะย้ายจากเมษเข้าพฤษภเสวยเกษตราธิบดีอันหมายถึงความสำเร็จความมั่นคงความแข็งแกร่ง นะอ่านี่ส่งผลดีมากๆในเรือนปุตตะตรงนี้ทำให้ชาวมังกรอาจจะเจองานใหม่เริ่มต้นใหม่มีบุตรบริวารลูกน้องหรือคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาส่งเสริมเข้ามาช่วยเหลือดวงชะตาเรื่องการงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายมีโอกาสแก้ไขปัญหาได้สำเร็จมีโอกาสที่จะขับเคลื่อนธุรกิจการงานหน้าที่การงานไปข้างหน้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับมุมนี้ถือว่าเป็นมุมดีขอให้ชาวมังกรกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าลงมือทำในช่วงตั้งแต่สองกรกฎาคมถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับอ่าดีมากๆแต่ระมัดระวังปัญหา เล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่นะต้อง อย่าทำอะไรที่มันไปกระทบกับจิตใจคนเพราะดาวศุกร์ไปอยู่กับดาวมฤตยูเนี่ยมันอ่อนไหวง่ายเรื่องคำพูดเรื่องการกระทำนะคิดถึงคนรอบข้างมากๆหน่อยนะครับมันอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่น่าเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้ในเรื่องการงานเรื่องลูกน้องบุตรบริวารนะครับเรื่องความรักนะอ่าหรือเรื่องอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วมันเชื่อมโยงกลับไปที่เรื่องการงานนะเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสภาวะจิตใจเรื่องที่เราอาจจะรู้ตัวไม่รู้ตัวนะเพราะฉะนั้นแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างเยอะๆหน่อยนะครับ หลังจากนั้นถ้าหลังยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปแล้วจะขยับอะไรขยับก่อนหน้านั้นยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยดาวศุกร์เข้าเรือนอริคราวนี้ต้องระวังศัตรู นะครับในเรื่องการงานปัญหาอุปสรรคเข้ามาละยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงยี่สิบสองสิงหาอย่าทำเรื่องใหญ่ๆในเรื่องงานเดี๋ยวรอหลังยี่สิบสองสิงหาดาวศุกร์เล็งดวงชะตาได้ตำแหน่งที่ดีนะแล้วค่อยว่ากันยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงยี่สิบสองสิงหางดเว้นนะช่วงที่ต้องทำอะไรเนี่ยต้องทำให้ถูกช่วงจังหวะเวลาฟ้าจะได้เปิดดินจะได้เปิดคือช่วงสามกรกฎาคมถึงยี่สิบหกกรกฎาคมอ่ะลุยเต็มที่ในช่วงนี้นะครับ ดาวดวงต่อไปคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงนะในช่วงก่อนหน้านี้คือตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วจนถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมดาวอาทิตย์ตกเรือนอริ มันไม่สู้ดีเท่าไหร่ในหลายๆเรื่องดีก็ดีไม่สุดนะครับแต่หลังจากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงสิบเจ็ดสิงหาเท่านั้นนะหนึ่งเดือนเท่านั้นที่ดาวอาทิตย์จะมาเล็งดวงชะตาได้ตำแหน่งมหาจักรทำให้ชาวมังกรมีโอกาสเป็นผู้ชนะ มีโอกาสโดดเด่นมีเสน่ห์ มีเกียรติยศมีชื่อเสียงสามารถทำการใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ระวังความใจร้อนระวังเรื่องร้อนเรื่องเร็วๆเรื่องร้อนๆแล้วก็สุขภาพ เรื่องความเจ็บป่วยเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องดวงตาสมองเส้นเลือดเอ่อระบบทางเพศนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับอ่ารวมถึง แฟนท่านป่วยหุ้นส่วนท่านป่วยนะครับอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเอาละครับ ต่อไป คือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสู่พระหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงนะครับดาวพุธหมายถึงความสำเร็จดาวพุธหมายถึงการเจรจาติดต่อสื่อสารก่อนหน้าสิบเก้ากรกฎาคมไม่มีปัญหาดาวพุธเล็งดวงชะตาก็ได้พบปะผู้คนติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆแต่หลังวันที่สิบเก้ากรกฎาคมถึงสามสิงหาสั้นๆเจ็ดวันนี้ระวังคำพูดให้มากเลยมังกร ระวังชื่อเสียงระวังคำพูดระวังการพบปะการติดต่อสื่อสารการโพสต์การไลฟ์สดโซเชียลมีเดียการโทรคุยกับใคร การ มี connection เข้าสังคมทั้งโดยตรงโดยอ้อมเลยนะครับไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นี้เองสิบเก้ากรกฎาคมถึงสามสิงหาระมัดระวังมากๆดาวพุธเดินถอยหลังเข้าเรือนอรินะคำพูดการติดต่อสื่อสารอาจจะสร้างศัตรูหรือเรื่องเก่าปัญหาเก่ากลับมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ระวังสั้นๆนะครับ เอาล่ะ ดาวอีกดวงหนึ่งคือพระเกต หลังจากโคจรเล็งดวงชะตาชาวมังกรจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเก้ากรกฎาคมหรือก่อนหน้าเดือนกรกฎาคมเนี่ยมังกรจะมีเซนส์แรงเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาเรื่องพิธีกรรมเรื่องต่างประเทศ ชีวิตอาจจะมีเอ่อเรื่องที่ไม่คาดคิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเยอะเจอเนื้อคู่เจอคนรักปิ๊งกันอะไรแบบคาดไม่ถึงแบบแปลกๆเยอะแต่หลังสิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยพระเกตโคจรออกไปเรื่องความรักของชาวมังกรจะดีขึ้นเรื่องหุ้นส่วนเรื่องความรักจะมั่นคงจะดีขึ้นจะดูแล้วมันแบบเห็นทิศทางที่ว่าจะไปทางไหนมากยิ่งขึ้นละนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังความฟุ้งซ่านนะระมัดระวังศัตรูที่มองไม่เห็นนะความฟุ้งซ่านความสับสนความวุ่นวายในระบบความคิดนอนไม่หลับคิดมากความคิดหรือการกระทำของเรา เอ่อที่มันแปลกๆออกไปมันอาจจะสร้างปัญหาให้กับตนเองและผู้อื่นสร้างศัตรูได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับหรือคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดสิ่งที่มองไม่เห็นหรือโรคภัยแปลกๆนั่นเองนะครับ เอาละครับต่อไปดาวอังคารอันนี้ จะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ควรประมาทก็ว่าได้ดาวอังคารเป็นดาวสำคัญเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินญาติมิตรพี่น้องคนในครอบครัวแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแปลว่าเงินทองอีกโคจรเป็นมหาจักร และเล็งกับดาวประจำตัวในเรือนสัตชะแต่มันเป็นมุมที่เรียกว่า เป็นมุมเล็งที่แรงและอังคารกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่แตกหักคู่สงครามเมื่ออังคารกับเสาร์เล็งกันเนี่ยต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยในการเดินทางต้องระมัดระวังการมีปัญหาเสื่อมเสียชื่อเสียงการทะเลาะเบาะแว้งนะครับกันเรื่องเงินทองกันเรื่องลาภผลกันเรื่องผลประโยชน์ทะเลาะกับใครทะเลาะกับญาติมิตรพี่น้องทะเลาะกับคนในครอบครัวทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับหุ้นส่วนนะครับคนรอบกายคนใกล้ตัวนี่แหละไม่ได้ทะเลาะกับศัตรูนะหรือคนเคยใกล้ชิดกันอันนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีๆนะครับอ่านี่คือดวงดาวทั้งหมดที่จะโคจรโยกย้ายในเดือนนี้น่าจะครบแล้วนะครับทีนี้มาวิเคราะห์กันเรื่องเงิน เรื่องโชคลาภแบบตัดภาษาโหราศาสตร์ออกนะเงินโชคลาภคือพระราหูโคจรเป็นเกษตราธิบดีเป็นปกิณกะโชคนะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินทั้งหมดทั้งมวล เอาตัวรอดได้นะมีโอกาสที่ดีเข้ามาโดยเฉพาะ ช่วงรอหน่อยช่วงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมดาวการเงินพ้นเรือนมรณะแม้มะเร็งกับดาวเสาร์เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดดีเสือป่าจระเข้ในบางเรื่องแต่มันจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นเพราะดาวการเงินเข้าสู่พระแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองเป็นมหาจักรแปลว่าโลดโผนปาฏิหาริย์ความยิ่งใหญ่ความสำเร็จแต่ต้องแลกมากับการต่อสู้ดิ้นรนและเหน็ดเหนื่อยก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลังยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมคือปลายเดือนกรกฎาคมเรื่องการเงินของมังกรจะฟื้นคืนนะครับหรือใครที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปส่วนเรื่องการงานเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีในการทำกิจการการงานตั้งแต่ช่วงวันที่สองกรกฎาคมถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมมีข้อแม้นะ ต้องช่วงนี้ช่วงวันที่หนึ่งตัดไปนะวันที่สองถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมจะทำอะไรลุยเลยแต่หลังยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงยี่สิบสองสิงหาอย่าทำอะไรเสี่ยงๆเรื่องการงานนะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีมังกร ต้องลุยต้องเต็มที่จะตัดสินใจอะไรตัดสินใจช่วงนี้แต่ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวรอหลังยี่สิบสองสิงหาเลยนะครับเพราะฉะนั้นการงานถือว่าเป็นเรื่องที่โดดเด่นและดีที่สุดของชาวมังกรส่วนเรื่องความรักครับเรื่องความรักต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวอาทิตย์ที่โคจรเข้ามาทำให้ชาวมังกรมีความรักที่ร้อนแรงถ้าคนโสดมันดี แต่ถ้าคนมีคู่แล้วอย่าอาศัยทิฏฐิมานะเอาชนะซึ่งกันและกันเอาแบบเขาเรียกว่าจะเอาเป็นเอาตายกันนะครับให้คิดถึงเรื่องที่ดีๆที่ผ่านมาละกันนะครับแต่ถ้าสำหรับคนโสดมีเสน่ห์แน่นอนเป็นที่โดดเด่นน่าจับตามองเจอคนในสเปคเขาเจอเราเราเจอเขาอะไรแบบนี้ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีละกันนะสำหรับคนมีคู่แล้วก็อาจจะดีก็ได้ครับคนรักคู่รักช่วยให้เราประสบความสำเร็จแต่ระวังเรื่องการเอาชนะการใช้ทิฏฐิมานะการสวมหัวโขน อะไรต่ออะไรพวกนี้ถ้าระวังแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับอีกประการหนึ่งที่ต้องระวังความเจ็บป่วยนะเพราะดาวอาทิตย์ยังไงก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าเรือนปัตตนิความเจ็บป่วยหรือคนรักเราอาจจะต้องเดินทางต่างประเทศเราเดินทางต่างประเทศต่างคนต่างเดินทางเจอกันน้อยลงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลการทำบุญเดือนนี้ดาวอาทิตย์เล็งดวงชะตาทั้งทีนะครับถวายพระพุทธรูปปางถวายเนตร พระพุทธรูปประจำวันอาทิตย์ทำบุญให้ผู้พิการทางด้านสายตาทำบุญโลงศพนะครับทำบุญให้คนที่ขาด ในเรื่องของความอบอุ่นความรักบ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราดีมากๆทำบุญเรื่องเหล่านี้ที่ผมพูดมานะครับจะเป็นการเสริมดวงเป็นการสะบัดเคราะห์รับโชคในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ และ วินาทีนาทีต่อจากนี้ครับผมมีสองเรื่องสองราวที่อยากจะถ่ายทอดให้ทุกท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรได้ฟังครับเพราะสองเรื่องต่อจากนี้อาจจะช่วยทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปได้ตลอดกาลครับรับชมรับฟังกันครับ สิบแปด ปีมีหนึ่งครั้งที่พระราหูจะโคจรเสวยปกิณกะโชคเสวยเกษตราธิบดีนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าหนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้เนี่ยปีหกแปดปีหกเก้า นะใครที่บูชาพระราหู นะในเทพนพเคราะห์ทั้งหลายทั้งเก้าพระองค์เนี่ยพระราหูแข็งแกร่งที่สุด นะ เพราะเสวยปกิณกะโชคคือโชคใหญ่ โชคลาภโชคใหญ่ นะเกษตราธิบดีคือความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความมั่นคงความยั่งยืนนะความสำเร็จโชคลาภความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นี่คือตำแหน่งที่พระราหูจะเสวยทุกๆสิบแปดปีเพราะนั้นใครที่บูชาพระราหูดีมากๆนะครับดีมากๆมีพระราหูติดตัวไว้ดีต่อเรื่องการงานโชคลาภความสำเร็จป้องกันสัพยันอันตราย นะเสดียดจันไรอัปปีคุณใส่มนต์ดำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจะแตะต้องกายสังขารของท่านไม่ได้นะครับก็เลยมีคนถามเข้ามาว่าเอ๊ะ แล้ววัตถุธาตุวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับพระราหูที่ดีที่สุดคืออะไรนะครับมีอยู่สองอย่างกะลาตาเดียวอันนี้ทุกคนจะรู้จักแต่ที่ดีที่สุดคือไม้พญางิ้วดำวัตถุธาตุที่ทำจากไม้งิ้วดำจริงๆในป่าลึกแต่ต้องเป็นไม้งิ้วดำเนื้อแข็งไม้งิ้วดำเนื้อแข็งเนี่ยจะต้องพลีกายนะครับต้องยืนตุยยืนตุยคืออะไรคือไม้ที่แก่ตายเองหรือไม้ที่โดนฟ้าผ่านะครับและหักโค่น นะอันนี้เขาถือวัตถุธาตุที่เป็นธาตุกายสิทธิ์นะเอามาแกะสลักเป็นรูปองค์พระราหูด้านหน้าสลักยันสุริยประภาด้านหลังสลักยันจันทรประภาทั้งยันราหูอมอาทิตย์ยันราหูอมจันทร์ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับและต้องผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกทั้งแปดวาระนะครับห้าวาระแรกต้องเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับพระจันทร์เต็มดวงเสวยมหาจักรหนึ่งวาระพระจันทร์เต็มดวงเสวยมหาอุดหนึ่งวาระพระจันทร์เต็มดวงเสวยเทวีโชคหนึ่งวาระพระจันทร์เต็มดวงเสวยราชาโชคหนึ่งวาระพระจันทร์เต็มดวงเสวยเกษตราธิบดีหนึ่งวาระ และทั้งห้าวาระนี้ต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบห้าองค์ทั้งห้าวาระมาเจริญพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับและเคี่ยวน้ำมันว่าน น้ำมันว่านเนี่ยจะเป็นน้ำมันสิบสองชนิดอันเป็นน้ำมันมงคลเช่นน้ำมันเกสรต่างๆน้ำมันจันทร์แท้น้ำมันงาดำแท้น้ำมันมะพร้าวอย่างนี้นะครับทั้งสิบสองชนิดกับว่าน ทั้งหนึ่งร้อยแปดชนิดที่เป็นว่านมหามงคลด้านมหาอุดด้านคงกระพันด้านเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ด้านมหาลาภมหาอำนาจต่างๆเนี่ยมาเคี่ยวโดยใช้ฟืนไม้มงคลเก้าชนิดในการเคี่ยวให้น้ำมันเนี่ยร้อนเดือดแล้วก็มาชุบไม้งิ้วดำ นะครับทุกๆพิธีเนี้ยนำมาชุบไม้งิ้วดำได้ห้าวาระแล้วนะวาระต่อไปวาระที่หกในคืนพระจันทร์โดนพระราหูอมเขาเรียกคืนจันทรคราสหรือคืนราหูอมจันทร์เกิดจันทรคราสจันทรุปราคาก็ต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบสองรูปเจริญพุทธมนต์และชุบน้ำมันว่านเหมือนกันนะครับวาระที่หกวาระที่เจ็ดคือวาระที่เกิดสุริยคราส ในต่างประเทศแล้วตรงกับเวลากลางคืนในประเทศไทย นิมนต์พระสิบสองรูปเจริญพระพุทธมนต์และชุบน้ำมันว่านและพุทธาเทวาภิเษกอีกครั้งได้เจ็ดวาระแล้วนะและวาระที่แปดเป็นวาระสุดท้ายอันเป็นมหามงคล ต้องรอพระราหูโคจรเสวยเกษตราธิบดีปกิณกะโชคแบบนี้สิบแปดปีมีครั้งนะครับหรือเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งก็คือเสวยมหาจักรนะ ตรงนี้เองนะครับตรงนี้เองเป็นจังหวะจะโคนที่ดีในการพุทธาเทวาภิเษกซึ่งในคืนวันที่ห้าพฤษภาคมผมได้นิมนต์พระสงฆ์สิบสองรูปเจริญมหาพระพุทธมนต์ พุทธาเทวาภิเษกคนร่วมพิธีพระราหูย้ายมีการรำบวงสรวงมีการบวงสรวงด้วยบายสีมีการ ทำพิธีมงคลคนร่วมเกือบ สองพัน คนนะครับก็เสร็จพิธีพุทธาเทวาภิเษกทั้งแปดวาระพิธียิ่งใหญ่ตามตำราคัมภีร์โบราณนี่ก็คือเป็นวัตถุมงคลธาตุกายสิทธิ์ที่ปีหกแปดปีหกเก้านี้ทุกคนควรจะมีติดบ้านติดตัวเพื่อความเป็นมหามงคลที่ทุกคนถามนะผมขออธิบายตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งมันใกล้จะหมดแล้วนะถ้าใครอยากจะเช่าบูชาติดต่อมาทางบ้านหลังคาเขียว at sign เอส ยู เอ็น ห้าเก้า ด่วนนะครับหมดแล้วหมดเลย รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับเราจะนำไปสร้างโบสถ์สร้างพระประธานที่วัดถ้ำบาดาลจังหวัดสระบุรีหนึ่งนะครับสองทำนุบำรุงพระมหาเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระใช้เรียนประเรียนธรรมคนใช้นั่งสมาธิสวดมนต์ที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมกรุงเทพมหานครสอง สามจะนำไปทำนุบำรุงองค์พระธาตุพนมและบ่อมุจลินที่วัดพระธาตุพนมร่วมกับพระครูศรีพนมนะครับทั้งสามบุญนี้ท่านจะได้ร่วมนะครับอ่ะใครอยากจะบูชาก็ติดต่อเข้ามาละกันนะครับอันนี้ไม่บังคับนะทั้งนี้ทั้งนั้นจะบูชาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลครอบครัวก่อนไม่ กตัญญูต่อบิดามารดาไม่ทำความดีบ้างเลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเราไม่ได้นะอย่างงมงายจนเกินไปถ้าบูชาแล้วนะครับ เอ่อเวลาบูชานะพกติดตัวจะมีพระคาถานะครับทั้งสุริยประภาจันทรประภาติดตัวให้ให้ภาวนาแล้วก็บูชาไม่ยากแค่ทำบุญและนึกถึงท่านทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินึกถึงท่านเติมด้วยพลังบุญเท่านั้นองค์พระราหูมายิ้วดำนี้เป็นพระราหูภาคพระโพธิสัตว์นะครับไม่ต้องถวาย ข้าวผ้าปลายำเหล้ายาปลาปิ้งไม่ต้องนะครับเป็นสายข่าวล้วนๆนะโอเคใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีโอกาสพิเศษมากๆหลายปีแล้วที่ผมไม่ได้สอนวิชานี้นะครับวิชาเลขมหาทศดาราวิชาเลขศาสตร์เปิดกรรมซึ่งเป็นพื้นฐานของวิชาพยากรณ์ทั้งมวลเป็นพื้นฐานของการอ่านดวงดาวทั้งสิบดวงตั้งแต่ดาวอาทิตย์แทนด้วยเลขหนึ่งดาวจันทร์แทนด้วยเลขสองดาวอังคารแทนด้วยเลขสามจนไปถึง ดาวมฤตยูแทนด้วยเลขศูนย์นะครับไล่เลียงดวงดาวทั้งสิบดวงไล่เลียงคู่ดวงดาวในจักรวาลทั้งเก้าสิบเก้าคู่ในการปะทะกันในการที่ทำมุมทำองศาร่วมกันนะครับดาวกระทบดาวเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะมีผลต่อดวงชะตาต่อชีวิตผู้คนอย่างไรบ้างนะครับเป็นการเปลี่ยนสมการแปลงสมการจากดวงดาวเป็นเรื่องของตัวเลขทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขโทรศัพท์การอ่านดวงชะตาจากตัวเลขโทรศัพท์การออกแบบตัวเลขโทรศัพท์ให้รับพลังจักรวาลพลังดวงดาวที่ดีที่เป็นมงคลในการเสริมดวงชะตาของแต่ละบุคคลจากวันเดือนปีเกิดด้วยนะครับจากอาชีพนะครับจาก ปัญหาจากสิ่งที่เราตั้งเป้า นะนี่คือพลังของตัวเลขซึ่งสื่อกับดวงดาวนะรวมถึงการออกแบบตัวเลขให้เหมาะกับ รหัสโมบายแบงกิ้งในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีของเรารวมถึงการอ่านดวงชะตาจากตัวเลขบัตรประชาชนเลขบัญชีนะครับบ้านเลขที่นะการอ่านดวงชะตาจากตัวเลขของบ้านเลขที่นะครับการอ่านดวงชะตาจากตัวเลขของทะเบียนรถนี่นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นการใช้ตัวเลขในแง่มุมต่างๆที่ผมยกตัวอย่างมาให้นอกจากตัวเลขแล้วมันยังมีเรื่องของสี นะวิชาเลขมหาทศดาราเลขศาสตร์เปิดกรรมเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องสีด้วยเพราะจริงตัวเลขก็มาจากดวงดาวแปลงสมการจากดวงดาวมาเป็นตัวเลขแปลงสมการจากดวงดาวมาเป็นสี แล้วสีนี้เป็นมงคลเรื่องบริวารสีนี้เป็นมงคลเรื่องเงินความร่ำรวยสีนี้เป็นมงคลด้านความการแข่งขัน สีนี้เป็นอัปมงคลสีนี้เป็นสีที่ทำให้เราเกิดปัญหาอุปสรรคศัตรูในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี นะอันนี้ที่เราจะได้ศึกษาได้เล่าเรียนกันไม่เพียงเท่านั้นครับตัวเลขสี่แล้วเรายังได้เรียนเรื่องทิศ นะครับทิศหันหน้าบ้านหันหน้าโต๊ะทำงานทิศตั้งหัวนอนทิศ หันทิศต่างๆที่เป็นมงคลและอัปมงคลนะครับห้องนอนของคนคนนี้จะอยู่ทางทิศไหนของบ้านดีนะครับหน้าบ้านจะหันทางทิศใดได้บ้างทิศใดไม่ดีบ้างนะในแต่ละคนนะครับตรงนี้สามารถเอาไปปรับใช้กับวิชาฮวงจุ้ยได้ด้วยนะครับยังไม่เท่านั้นครับในเรื่องของตัวอักษรทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ตรงนี้นะครับมันก็มีตัวอักษรที่เป็นมงคลและไม่เป็นมงคลอักษรที่เป็นกาลากินีก็มีนะครับเราใช้อักษรอะไรได้บ้างในการตั้งชื่อบริษัทตั้งชื่อคนรอบข้างนะครับ ในการ ที่ทำให้เกิดความเป็นมงคลกับชีวิตนี่อักษรก็แทนดวงดาวสีก็แทนดวงดาวทิศก็แทนดวงดาวตัวเลขก็แทนดวงดาวเห็นไหมครับเราจะเรียนดวงดาวที่แปลงสมการเป็นเรื่องต่างๆแล้วมาใช้จริงในชีวิต เรียนเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยนะครับใช้ได้ทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถทะเบียนบ้านสีเสื้อผ้าสีรถสีกระเป๋าเงินสีบ้านทิศต่างๆชื่อตัวอักษรต่างๆนะครับตรงนี้เราจะได้เรียนรู้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราจะได้เรียนรู้ทั้งหมดทั้งมวลในคลาสนี้รวมถึงการต่อยอดไปสู่วิชาโหราศาสตร์เพราะคู่เลขทั้งเก้าสิบเก้าคู่เนี่ย นักโหราศาสตร์หลายคนที่ไปไม่ถึงดวงดาวหรือพยากรณ์เนี่ยใครจะแม่นยำไม่แม่นยำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรู้เรื่องดวงดาวตรงนี้จะเป็นสายวิชาเลขเจ็ดตัวเก้าฐานเลขเจ็ดตัวสี่ฐานเลขเจ็ดตัวยี่สิบฐานจะเป็นสายโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ต่างประเทศก็ตามเนี่ยนะครับต้องวิเคราะห์การปะทะของดวงดาวให้ออกดาวอาทิตย์ร่วมดาวพุธเลขหนึ่งร่วมเลขสี่เป็นอย่างไรนะครับในคลาสนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับทั้งเก้าสิบเก้าคู่ตัวเลขรวมถึงกลุ่มดาวพิเศษเช่นดาวอาทิตย์ศุกร์พุธ ร่วมกันนะครับผมตั้งชื่อว่ากลุ่มเดอะสตาร์มันจะเป็นยังไง ดาวพุธพฤหัสศุกร์อยู่ร่วมกันจะเป็นอย่างไรดาวเสาร์ราหูพระเกตที่บางคนเรียกว่าเป็นเลขมังกรอะไรมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ตั้งขึ้นนะเลขหกเลขมังกรเลขนู่นเลขนี่มันเป็นทางการตลาดทั้งหมดแต่เราจะมาเรียนรู้เหมือนซองมาม่าซองนี้ต้มออกมาแล้วเป็นรสต้มยำเนี่ยทำไมเขาถึงเอามาทำเป็นการตลาดผมจะสอนให้เจาะลึกเรียนรู้ตั้งแต่การ ปลูกขิงปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกมะนาวให้พวกเราได้วิเคราะห์กลุ่มตัวเลขทั้งสามตัวสี่ตัวกลุ่มตัวเลขส่งเสริมด้านความรักกลุ่มตัวเลขส่งเสริมด้านเสน่ห์กลุ่มตัวเลขส่งเสริมด้านการเงินกลุ่มตัวเลขส่งเสริมด้านอาชีพการงานในแต่ละด้านนะครับการแก้ไขด้วยพลังตัวเลขทั้งหมดนะครับเราจะได้เรียนศึกษา แล้วก็ต่อยอดไปสู่วิชาโหราศาสตร์ได้ หรือใครที่เรียนโหราศาสตร์แล้ว ยังเข้าใจไม่ถ่องแท้ ยังตีดาวยังอ่านดาวยังอ่านดวงไม่ออกเนี่ยเมื่อมาเรียนวิชานี้แล้วนะครับ จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยเก่งนะครับ แล้วก็สามารถทายดวงชะตาในวิชาโหราศาสตร์ได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เต็มแล้วปิดรับทันทีนะครับเสาร์อาทิตย์เรียน สอง วันนะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้เต็มแล้วนะครับ เจอกันในคลาสนะครับ เรียนที่กรุงเทพมหานคร D House Residence อยู่ในช่วงของลาดพร้าว สี่สิบแปด ทะลุ ซอยสุทธิสารนะครับ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาก็ต่อรถเข้าได้ หรือใครขับรถมาเองก็มี ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ เรียนห้องแอร์ตลอด มีหนังสือมีตำรา มี อาหารกลางวัน มีอาหารช่วงเบรกกาแฟให้พร้อมนะครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ใครมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศที่ Resident D House เขาก็สามารถเช่าห้องพักได้ด้วยนะครับ ลองติดต่อเข้ามา ใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับ แล้วพบกันใน